อะไรนะ
อะไรนะ ขอถ่ายรูปกับอ๋อมเธอก็ไปคุยอ๋อมมาคุยกับฉันล่ะ
เออ
ฉันไม่ใช่อ๋อมนะ
อ่ะเพลงล่ะ
ไปถ่ายกับอ๋อมเลยอ๋อมเป็นตุ๊ด อ๋อมเป็นตุ๊ด
บ้าใส่ร้ายเขา
อ๋อมเป็นตุ๊ดเดี๋ยวเขาดู
ไม่จริงเลยเขามีแฟนเป็นผู้หญิงด้วยเอ้ยมีแฟนแล้ว
อ้าวอ้าวอ้าว
พีเรียดย้อนยุคเมื่อพันปีที่แล้วนะคะ
ใช่ครับผม และเดี๋ยวนี่ต่อไปมีเรื่องอะไรให้พี่น้องได้ชมบ้างครับ
ต้นปีค่ะต้นปีช่วงประมาณกุมภา
เรื่องอะไรพี่
กวนคานทองกับแกงพ่อปลาไหล อันนี้ถึงวัย
เบสพรชิตาด้วย
ใช่
โอ
มีวิก้กี้ค่ะอันนี้ถึงวัยจริงๆถึงได้เล่นค่ะ
แต่งชุดนักเรียนป่ะ
อันนั้นย้อนย้อนไปสมัยเรียนอยู่ช่วงช่วงเดียว
โอ
ช่วงนิดหน่อยแต่เราออกเยอะไง
้ อ่าฮะ
เพราะว่าเราจะนานจะได้กลับไปใส่ชุดมหาลัยเออ
ครับผม
ต้องติดตาม
ก็อย่าลืมติดตามละครของพี่จอยลิลนีด้วยนะครับผม
ใช่ค่ะ ตรงกลางนะคะขอคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ตรงกลางนิดนึงได้ไหมคะ
สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะสาวๆมารอใครคะลูก
ถ้าหนูยืนบังปะ
แพนเค้กโอ้โหเรียกว่าแฟนคลับแพนเค้กเยอะใครคะหนูยกมือรอใครคะ
ผมไปชาคิดแย้มนามเลยไงนะฮะ
โอ้คุณแบบว่าคุณหล่อมากเลยมาจังหวัดเนี้ยดูดิ
อ๋อผม ตั้งแต่ผมใช้ครีมของเอ่อชาคิดนี่ดีมากลาเมซอง
จริงเหรอนี่คือเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขาหรือว่ายังไง
ครับผมโอ้โห ของเขาดีจริงๆ ครับลาเมซองหาซื้อได้ตามเซเว่นผมบอกให้
อ๋อ โอ้โหสุดยอดจริงๆค่ะ
กุญแจครับนี่กุญแจเจอแล้ว
ตอนนี้วงก็แบบว่าใกล้จะพร้อมแล้วนะคะกับ เอ บี Normal เชื่อว่าหลายคนมารอคอยอยู่นะคะก็
มือกีตาร์มาแล้วอ่ะ มือกีตาร์มาแล้วอ่ะ มือเบส
สวัสดีค่ะ
มือเบสหล่อจริงเลยอ่ะ มือเบสมือเบสมีรอยสักพูดถึงทุกวันนี้นะสักเนี่ยคนสักเยอะมากพี่จอย
ค่ะ
และบอกด้วยสำหรับผู้หญิงนะวัยรุ่นนะ อย่าไปสักพวกหนุมานมหาอุดมันน่ากลัว และร้อยทั้งร้อยผู้หญิงเนี่ยชอบสักรูปผีเสื้อ
จริง
สักตรงหน้าท้องแล้วก็ถามน้องทำไมสักผีเสื้อที่หน้าท้องมันบอกมันใกล้รังพี่เข้ารังง่าย กระเทยเห็นกระเทยเอามั่งไปสักปลาไหลกลางหลังแล้วก็บอกเอ้ยน้องทำไมสักปลาไหลกลางหลังมันบอกมันใกล้รูเข้ารูง่ายพี่
โอ้โหมีตีกลองรับให้ด้วยอ่ะ
ขอบคุณมากพรุ่งนี้ผมจะกลับไปสัก
สักอะไรคะ
ไปสักลิงตรงนี้
นบพี่เอียงตาม
มันใกล้กับกล้วย
เอียง
เอาเป็นว่าเราพักเรื่องสักก่อนดีกว่าเพราะว่าตอนนี้นะคะต้องบอกว่าวง เอ บี Normal พร้อมแล้วนะ
อ่า หลายๆบทนะเออบทเชิญ
ให้ความคิดถึงนำพาเรามาอยู่ใกล้กัน ความสัมพันธ์จะไม่มีวัน จางหายแม้ว่าพรุ่งนี้เรายังไม่เจอพรุ่งนี้ทางมันยังไก ขอเพียงใจเรายังเหมือนเดิมให้ความ พาใจเราไป ใกล้กัน ความสัมพันธ์จะไม่มีวันเปลี่ยนไป ไหน ขอแค่เธอรักกัน ฉันก็ยังมั่นใจ
ถอยหลังอยู่ข้างหลังดีกว่าเข้าไปข้างหลังกว่ายืนตรงนี้ละ
ขอเสียงสมุทรสาครหน่อยแล้ว ทางซ้ายมือครับขอเสียงดังๆให้พี่เก่งด้วย ทางขวาขอเสียงดังๆให้พี่โอ่งด้วย ทางหน้าขอเสียงดังๆให้สมุทรสาครหน่อยแล้ว One, two, three.
ขอดูมือสูงๆหน่อยแล้ว One two three อยู่เป็นเพียงแค่สายลมผ่านผ่านไป ช่วยอย่าคิดมากได้ไหมความรักเป็นเรื่องของหัวใจไม่ใช่เรื่องใดเด็กๆส่งเสียงหน่อยแล้ว ก็เธอคนนี้คนที่ฉันรอ และเธอคนนี้คนที่ฉันรอคิดถึงเธอคนเดียวหัวใจฉันคิดถึงแต่ภาพเธอ ที่ยังไม่คิดแต่เปล่าเจอเธอ ก็เห็นแต่เธอคนเดียวแต่มีบางสิ่งที่ผิดไป แต่ตัวเธอนั้นไม่เข้าใจ ก็เธอเรียกฉันว่าน้องทำไมก็ไม่เข้าใจดังนั้นอยู่เป็นเพียงสายลมผ่านผ่านไป เธออย่าคิดมากได้ไหมความรักเป็นเรื่องของหัวใจไม่ใช่เรื่องใด ที่ใหญ่หรือเด็กกว่าแล้วไง เธอไม่คิดจะเป็นที่รัก โอ้โอ้โอ้แต่เธอคิดจะเป็นพี่สาวแต่เธอเรียกฉันว่าน้องทำไมทำไมเข้าใจเอ้าอยู่เป็นเพียงสายลมผ่านผ่านไป เธออย่าคิดมากได้ไหมความรักเป็นเรื่องของหัวใจไม่ใช่เรื่องใด ไม่ต้องคิดอะไร อยู่เป็นเพียงสายลมผ่านผ่านไป เธออย่าคิดมากได้ไหมความรักเป็นเรื่องของหัวใจไม่ใช่เรื่องใด ไม่ใหญ่หรือเด็กกว่าเราไง แต่มีบางสิ่งที่ผิดไป แต่ตัวเธอนั้นไม่เคยเข้าใจ ก็เธอเรียกฉันว่าน้องทำไมก็ไม่เข้าใจ อ้าวขอเสียงดังพิเศษจากวงแฮงแมนหน่อยแล้ว One two three ให้ยืนเป็นเพียงแค่สายลมผ่านผ่านไป ที่จะคิดมาได้ไหมความรักเป็นเรื่องของหัวใจไม่ใช่เรื่องใด ไม่ต้องคิดอะไร อยู่เป็นเพียงสายลมผ่านผ่านไป ที่จะคิดมาได้ไหมความรัก เป็นเรื่องของหัวใจไม่ใช่เรื่องใคร ที่อยากให้คุณเด็กกว่าแล้ว ไง